ครั้งแรกนะ
อืม
กินครั้งแรก
ใช่กินครั้งแรกใช่ไหมคะ
เหมือนเป็น
ใช่
โอ้มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
จากที่ห้องสวัสดีค่ะทุกคนใบไม้นะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญค่ะ เย้
เอลี่ค่ะสวัสดีค่ะจากเกฮอ
ทาเกโฮ Hanazumi か
วันนี้เราจะมาตลาดพลูเดินเที่ยวหนึ่งวันแล้วก็มาชิมอาหารที่อร่อยอร่อยกับเพื่อนด้วยค่ะมาดู
โอ้
เย้
ว่าเรามาชิมอะไรกันนะคะ
เย
เย้้ ที่ Hanazumi เคยกินไหมคะ
เคยกินสีเขียวนะ
สีเขียว
ใช่
อ๋อกุ้ยช่าย
ไปกิน
ใช่
เชงยูสุ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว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 
อ๋อก็ดีนะ
ค่ะ ใช่กินประจำไหมคะที่นี่
อะไรประจำ
ร้านนี้โอ้ประจำ
อ่าก็ใช้ได้นะ
โห
คือเปลือกมันนุ่มอ่ะ
เปลือกอ้อนุ่ม
เออกินกินง่ายกินแล้วมันมันเลื่นคอ
อ๋อ อ๋อเลื่อนคอ
พอแล้วนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เผือกหน่อไม้มันแก้ว
คิดว่าอันนี้กินไปแล้วอาจจะอิ่มค่ะ พอดีดีใจที่เรามีเพื่อนมาด้วยกัน <laughs> เราได้กินด้วยกันจะได้ไม่อิ่มเยอะมากค่ะ
เอ่อสิบสองชิ้นแปดสิบสี่บาทครับ
โอเคค่ะ
ตอนนี้เราจะไปกินผัดไทยค่ะ รู้สึกเป็นไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะไปกินผัดไทย
หิวมากมาก
หิวมากๆให้พี่
ตอนนี้หิวมากมาก
Hanazumi นำหน้า ตอนนี้เรามากินร้านผัดไทยค่ะหิวมากเลยตอนนี้
ดูนะครับ ไม่มีสาขา ที่นี่ที่เดียวนะครับ ถ้าอยากกินผัดไทยนี้เราต้องมาที่นี่นะครับผม ที่นี่ที่เดียว
ผัดไทยธรรมดาผัดไทยเพิ่มเส้น
ผัด ผัดไทย
โอ
อะไรนะผัดไทยรวมปอง
้
ใช่ค่ะอันนี้คือ
กุ้งปู
กุ้งกับป
เบคอูน
ใช่ค่ะ
ข้น
โอ้
หนึ่ง
อันนี้คืออะไรครับผัดไทย แอล เอ
เบคอนไงเพราะเพราะเบคอนมาจากอเมริก
อ๋อ
โอ้ยไม่
า
เข้าใจ
ใช่
ใช
ต้องมีรสชาติอเมริกาด้วย
่ จริงเหรออยากลองไหมคะ
ร้านนี้เปิดมาเป็นร้อยปีแล้วจ้ะ โอ้ร้อยปีแล้วเหรอ ขายได้เลยจ้ะ
โอ้เขาเขาไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะเขาใช้ถ่าน
ใช้เตาถ่านนะจ๊ะ
ค่ะโอ้เก่งมากเลยนะ
ใช้เตาถ่านท อันนี้ธรรมดาของน้องที่สั่งไว้
ธรรมดาขอบคุณค่ะพี่เขาบอกว่าก่อไฟไม่ค่อยยากค่ะก่อง่ายๆแต่ยากตรงที่จะจะดูไฟแรงไฟอ่อนอ๋อแบบนี้ถ้าไฟแรงๆก็จะไหม้ถ้าไฟอ่อนไปก็จะไม่ค่อยสุกตอนนี้ผัดไทยของเรามาแล้วค่ะ
ได้แล้ว
สวยเนาะ
อันนี้คือ แอล เอ ลอสแอนเจลิสนั่งเครื่องบินแล้วครับ
ค่ะ
行ってきます。うん。うん。Delicious.
อ๋อหมายความว่าอะไรคะเมื่อกี้ What happened เมื่อกี้
<laughs>
กินแล้ว
ไปไป แอล เอ แล้ว
เออเออเออ
ค่ะ
ก็เลยพูดภาษาอังกฤษ
อังกฤษอ๋อเข้าใจเข้าใจค่ะ
อ๋อคือคืออะไรนะคะ very good Deli อ๋อ <laughs>
Delicious. Delicious.
ที่เอลี่กินนะรู้สึกว่าเขาเป็นชาวไทยทำไม่รู้ว่าเลยไข่อ่ะ有焦焦的
อ๋อทำเจียวเจียว
หอมหอมอ่ะอ่าชอบ
เออ ผัดไท
อืม
ยโอ้ไข่เยอะเลยนะไข่
อร่อยใช่ไหมคะ
โอ้
เขาเป็นแบบนี้
ยัง
ไปแล้วเหรอ
อันนี้เขา
ไม่ไป
ยังไม่ไป
บอกว่าเป็น
จงตัวอยู่
สไตล์ แอล
โอเค
เอ เพราะว่ามีเบเกิล
จะไปนะ
จะไปอ่ะ
สุดยอดแล้ว
ลองชิมดู
อ๋อนั่งเครื่องบินแล้วโอ้ยังไงครับ
รู้สึกยังไง
ยังไงครับ
อร่อยนะ
อืมใช่ไหม
อืม
เขามีเนื้อแน่นๆ
อืมอืมอืม
อืม
เรียกว่าแปลกดี
อ๋อแปลกดีเพราะปกติไม่ค่อยเจอใส่เบเกิลนะ
รู้สึกว่าเข้าเข้ากัน ไม่รู้สึกว่าเข้ากันไม่ได้แต่ว่า
อืม ใช
น่า
่
จริงๆเข้าเข้ากันได้
จะใช่นะ
อืมเป็นเบเกิลแบบหวานๆด้วยนะ
อืมหวานหวานเค็มเค็ม
อืม
แต่ว่าจริงๆเผ็ดนิดหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เผ็ดมาก
ใช่ไม่ได้เผ็ดมาก
ใช่ ไปนิดหนึ่งนะ
เผ็ดนิดหนึ่ง
どうぞ
โซ่ยาก
อืม
ยากมาก
ใส่มะนาวด้วยอร่อยด้วยนะ
อันนี้รสชาติอะไร
ก่อนไหม อันนี้รสชาติเผือกอืม
โอ้มีเผือกอยู่ข้างในด้วย
หอมมากใบไม้เคยกินเหรอ
ชิมกุ้ยช่ายค่ะ
เขาน่า
เคยเคยอร่อยนะอร่อยนะ
อืม
มาจากไต้จิ๋วอ่ะ
的ใบไม้说很好吃的龟菜
อืม
เอ้า Hanazumi สั่งเอาไหมคะ
โอ้ ขอบคุณครับ
เอาไหมคะขอบคุณค่ะหมายความว่าเอาหรือไม่เอาค่ะ
不要
不要โอเคค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยมีอากงเขาบอกว่าเขาชอบกินร้านนี้เพราะว่าข้างนอกอ่ะแป้งนิ่มๆ
Hanazumi 桑现在要挑战他的韭菜，他说他在泰国也有吃过。
อืม
เป็นนิ่มๆนิ่มมาก
อ่าผิวนิ่มๆอืมใช่
ก็กินกินได้นะ
กินได้กินได้
กินได้
ตอนนี้เรากำลังรอรถไฟอยู่ค่ะ
ย่า
ใช่ เราจะมารอแล้วก็ดื่มเครื่องดื่ม ดื่มกาแฟ กับรถไฟด้วยค่ะ ตอนนี้เรากำลังคิดว่ารถไฟจะมาทางไหนค่ะ โอ้มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ 来た来た来た
อ๋อคันใหญ่นะคันใหญ่นะไปแล้วโอ้ตอนนี้ฟ้าร้องนะ
ข้าวเรานะครับโอ้ยเอ๊ะ
เป็นไงบ้างนะ
น่าอร่อยนะเนื้อเยอะ
ใช่ค่ะเนื้อให้เยอะ
อืมเค็มๆนิดหน่อย
เค็มๆนิดหน่อยเขาก็มีน้ำน้ำน้ำมันงาด้วยนะแบบนี้
โอ้
เขาต้องมีแบบ
อันนี้คือน้ำมันงา
น่าจะใช่นะใส่น้ำมัน
ใส่เข้าไปไหม
ใส่ใส่ลงไปนิดหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอลิสใส่แล้วเราก็ไปไหมไม่แน่ใจใช่ไหมแล้วก็ไปไหมแนะนำ
กำลังดมอยู่
ใบไม้นี่ใส่ไม่เนี่ยไม่ดีอ่ะเขาให้เอลิสใส่แล้วใช่ไหมแล้วก็เขาตรงนี้ต้มอยู่อ่ะต้มยังไง
ดม
น้ำปลาใช่ไหม
ต้มยังไง
ดมแบบนี้อยู่ไหมใช่ไหมใช่ไหมอะไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าใส่แล้วรู้สึกว่าหอมดีนะ
หอมดี
หอมดี
นี่อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะแล้วก็ข้างในมีก็มีเนื้อเยอะด้วยนะเส้นหมี่
ขอบคุณค่ะ
กินลูกชิ้นน้อยลูกชิ้น
แล้วพี่ Hanazumi แนะนำลูกชิ้น
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นอร่อย
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
还有附这个水
คิดว่าเป็นลูกชิ้นเนื้อนะ
เนื้อเหรอ
อืม
เออ
อืมลูกชิ้นเนื้อแล้วก็เนื้อของเขาอ่ะโอ้ชิ้นใหญ่ด้วยนะมีมีเนื้อครึ่งหนึ่งแล้วก็มีส่วนส่วนมันๆแล้วก็มีเอ็นติดอยู่นิดหน่อยด้วย
ใช่อร่อยไหม
อืมอืมอร่อยแต่รู้สึกว่าน้ำซุปอ่ะสำหรับใบไม้จะเค็มไปนิดหน่อยอืม
อ๋อ ผมว่าต้มห้าสิบปีแล้ว
อ๋อ <laughs> ที่นี่เปิดร้านห้าสิบปีแล้ว
ก็ต้มห้าสิบปี
ใช่ ต้องห้าสิบปีแล้วเข้มข้นมาก เนื้อกรอบๆด้วยนะ ที่ญี่ปุ่นกินข้าวต้องกินให้
ครับ
มีเสียงใช่ไหมคะ เสียงยิ่งดังยิ่งอร่อยใช่ไหมคะ
ใช่
<laughs> พี่ Hanazumi
เออก็อร่อยมากเมื่อกี้
อยากอยากดูไหม
อยากดูค่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะร้านนี้ค่ะ
เหรอ
จะเอาแบบนึ่งหรือว่าแบบปิ้งนะ
ปิ้งคือแข็งแข็งนิดหน่อย another one คือนึ่งนึ่งนึ่งคือขนมปังนึ่งนึ่งใช่นุ่ม
นิ่มๆ
ใช่นิ่มสีเขียวสนใจไหมคะ
นิ่ม สีเขียวคือ
นั่นก็สังขยา
สังขยา
อ่าเคยครับเคยเคย
ค่ะ
อันนี้
นี่นะ
ชาดำ ชานมชานม
ชาดำเหรอ
ชานมก็คือ
ชาน้อง
เออ ตอนนี้เรากำลังเลือกเมนูที่เราอยากสั่งอยู่ค่ะ พี่ Hanazumi สนใจอะไรไหมคะ
อันนี้อันนี้เมื่อกี้เอดี้พูดใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ
คนแล้วจะเป็นแข็งๆใช่ไหม
ใช่ค่ะจริงๆคืออันนี้เอ๊ะอันนี้ไหมไม่แน่ใจ
อันอันนี้เหรอ
อันนี้ไข่ไก่ค่ะ ไข่เค็มจะเป็นตัวนี้
อ๋อ
ไข่เค็มไข่เค็ม
อ๋อ
อันนี้ไข่เค็ม
อันนี้ไข่เค็มไข่
อันนี้ไข่แข็ง ไข่ไก่
อ๋อไข่แข็งใช่โอ้แล้วอันนี้นะคะ
ไข่
อันนี้
ไข่แดง
อันนี้ไข่แข็งเหมือนกันแต่ไม่ได้คลุก
อ๋ออัน
ไม่
อันนี้
นี้คลุก
ได้ครับ
กับอันนี้จะเหมือนกันแค่คลุกไปคลุกเป็นตัวนี้ไม่คลุกเป็นตัวนี้
แล้ว โอ้อันนี้อันเอลี่แนะนำอันนี้อัน
โอ้
โอ
นี่
นี้เรียกว่าไข่แข็งไข่
้
ไข่เค็มอ๋อชื่อว่าไข่
แข็ง
อ๋อมีไข่เยอะมากเลยนะ
เค็ม อ่ารสชาติยังไงครับ
มันจะออกหวาน
หวานหวานโอ
อ๋อจะออกหวาน
้
ตัวนี้ก็เป็นไข่สองฟอง
ๆค่ะ
ไข่แข็งนี่อ่าง
ค่ะ
ไข่เค็มนี่อ่า
คลุก
ไข่แข็ง
คลุกคลุกรอบนอกแล้วก็มีตรงกลาง
โอ
โอ้
้ พี่ชอบอันไหนบ้างคะ
ตัวนี้จะเป็นคนกินเยอะ
โอ้นี่อ่ะ
อ๋อนี่คนกินเยอะ
อันนี้แนะนำ
ใช่
โอ้เมนูที่แนะนำ
ลองลองไหม อ่ะต้องต้องปรุงไหมคะ
อ๋อต้องคลุกค่ะเพราะว่าเราเรามีไข่แข็งที่คลุกให้แล้วหนึ่งฟองนะคะ
ค่ะ
อีกฟองหนึ่งเราคลุกเอาเองค่ะด้านบนนี้เราคลุกเอาเอง
แล้วจะเป็นแกงๆใช่ไหม
แข็งแข็งอยู่แล้วน่าจะนิ่มๆนิดหน่อยเป็น smooth ไข่นี่ยังไข่นี่ยังแล้วแล้วไข่เย็นในเป็นแล้ว
อ๋อเหรอ มาแล้ว
เครื่องดื่มมาแล้ว
เออแข็งนิดหน่อย
แกง แกงนิดหน่อย
แล้ว สวยไหม
สวยค่ะ โอ้ มีลายออกมาด้วยนะ
ใช่
ว้าวโอ้
อร่อยนะอร่อยนะ
อร่อยอร่อยโอ้อันนี้อร่อยด้วยนะ
ครั้งแรกนะ
อืม
กินครั้งแรก
ใช่กินครั้งแรกใช่ไหมคะ
เหมือนเป็น
ใช่
มะพร้าวแบบโบราณ
โอ้
ระวังระวัง
เป็นไอติมรสกะทิค่ะไม่ใช่มะพร้าว
อ๋อไม่ใช่มะพร้าว
ไม่ใช่มะพร้าว โอ้ย
มะพร้าวก็มีนะคะ
อ๋อเป็นอันนี้คือรสกะทิ
มะพร้าวก็มีนะ
อ่าเป็นไอติมรสกะทิค่ะ
อ๋อ
เย็นไหนขอบคุณค่ะพี่
อ๋อ อันนี้คือ
โรย
这个是椰奶
รสกะท
โรยกะทิคืออะไรครับ
ิ รสกะทิกะทิ
โคโคนามิล
อ๋ออ๋ออ๋อ้
โอ เฮ้ยอร่อยด้วยนะ
อืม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 
รู้สึกยังไงคะ
เขียวๆเขามีเขียวๆด้วย
อร่อย สีเหลืองนะสีเหลือง
สีเหลืองสีเหลืองอันสุดท้ายที่เป็นของหวานของเราในวันนี้มีขนมปังนึ่งแล้วก็น้ำบ๊วยด้วย
ใช่ใช่
อิ่มแล้ว
อิ่มมากวันนี้เรากินเยอะมากค่ะ
อร่อยไหม
รสชาติชานมเย็นใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
กินแบบเปล่าๆก็อร่อยด้วยนะ
จริงๆมีชา
อันนี้ที่ไต้หวันไม่มีนะ
ไม่มีเหรอ
อันนี้ ใช่อันนี้ไต้หวันไม่มี
ไม่มี
ไม่มีขนมปังเหรอ
ใช่ไม่ใช่ไม่มีขนมปังนึ่ง
มีนะ
อืม
มีนะมีนะ
จริงๆอยากเอาไปขายนะแล้วก็มีน้ำบ๊วยเย็นๆค่ะอันนี้ไม่ใช่เบียร์นะเป็นน้ำบ๊วยโอเคค่ะคลิปก็ถึงตรงนี้นะคะวันนี้เรากินอาหารเยอะมากเลยอิ่มมากเลยค่ะใช่
อิ่มมาก
ใช่แอลลี่ชอบกินอันไหนมากที่สุดนะคะอาหารวันนี้
จริงๆเอลลี่ชอบทั้งหมดเลยเพราะ
โอ้ชอบทั้งหมดเลย
เพราะว่าเอลลี่ก็หาพยายามหาร้านน่ะ
เออ
ดังที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดแล้วก็คน
อ๋อ อืม
อ๋
มากินที่สุด
อ๋
อ
ใช่จริงๆก็ชอบนะ
อ ถ้า Hanazumi ล่ะคะ
ผมว่าผัดไทยนะ
อ๋อผัดไทยเหรอ
ผัดไทยอันอร่อย
โอ้ผัดไทยอร่อย
ใช่
อ๋อแต่
รสชาติหวานและเผ็ดนิดนึงนะ
โอ้
เห็นนิดนึงใช่
โอ
เผ็ดพอๆ
ใช่ค่ะ
้
นะ
ใช่ค่ะ
อร่อยอร่อยนะครับ
อืม
โอ้ Hanazumi สั่งชอบไอติมไม่ใช่หรอ
ใช่ ชอบไอติมด้วยนะ
ใช่ไอติมด้วยอะไอติมด้วย
ไอติมด้วย
ใช
Hanazumi สั่งก็ไม่เคยกิน
่
ใช่ครั้งแรกกินครั้งแรก
โอ
กินครั้งแรก้
อร่อยนะ
แล้วก็มีไข่ไข่ดิบๆใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
อ๋ออร่อยอร่อยสำหรับคนญี่ปุ่นจะ
ค่ะ
ใช
ชอบ
ใช่
่
ใช่ใบไม้ก็ชอบอันนี้ด้วยนะดิบๆอร่อยโอ้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามเราสามคนด้วยนะข้างล่างมีลิงก์ค่ะแล้วเวลาถ้าใครอ่ะมาตลาดพลูกินอะไรต้องกินอะไรแนะนำให้เราด้วยนะคะอาจจะเราจะมาอีกทีค่ะโอเคค่ะคลิปก็ถึงตรงนี้แล้วค่ะเจอกันคราวหน้านะคะ再见。
再见。
เจเจ